นี้นะคะ ผู้ช่วยวัชรพลนะคะ
เฮ้ย
ฉีดหนึ่งพันบาทนะคะหนึ่งพันบาทนะคะ
ไอ้ไอ้ไอ้
การเอาชนะทีมบ้านเปลือยได้นะคะผู้ช่วยวัชรพลอัดฉีดหนึ่งพันบาท
เขาเจ็บแล้ว
เดี๋ยวเล่นเมื่อไหร่เล่น
ต่อหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงถอยไปเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถอยไปเดี๋ยวเดี๋ยวมึงถอยไป
คุณดูคุณดูคุณดู น้ำแน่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 
ไวไหมไว
น้ำแน่น้ำแน่
อุ้ย ฝากไปแล้วฝากไปแล้ว
โอ้ยคือบังว่ะสวย
บังเป็น
ล้มแมว ล้มแมว
มันลมมาถึงเรียบจะมาแล้วแต่เบ้าแล้ว
เกียร์
เฮ้ย
พูดแล้วบ่
อ้าว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวดึงซ้ายเดี๋ยวดึงซ้ายเลยสาคอนสาคอน
โอ้โอ้โอ้เดินหาโอ้
ทีมบ้านขี้กานะคะเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูนะคะ
ผู้ใด โอ้ลูกสร้างคิด สร้างคิดพ่อคนสีรถ
ไงว่าดีกว่าเล็กหน่อยไงเขาเดียว
พ่อสีว่าหาเนี่ย
ไปขยับขึ้นไป เรื่อย
ผู้เดชขอไป เต็งเต็งก็เรียนได้วะ
ๆอืม อย่าคุณบอลลม
แล้ว
เอ้ย
จับบอลไปดู
แล้วกับเบิร์ดผู้เดชกับเบิร์ดเด้อตัวนี้
สวย
อืม ยกขาสูง
มันโอมเนี่ยเตี้ย
ใจแห้ง
งัดเตะหัวไปใส่ตีนเขาเลยมันโอมอ่ะ ดังปอกเลยแหละ
ไปกันเต้นเบาไปกันเนี่ยที่สวนที่น้องกันพ่อผม
แม่นอยู่ทางนี้ตีนสวนอย่างเดียวอะ
สบายตีเขาไม้คิวเลยก็สิเดี๋ยวเกมจักสี่ห้าเกมนี่แหละ
บอลผมเล็กเลยผมผม
เออ
พอได้เล่นพอได้เล่น
แต่ว่าจำทำตาที่คิวหัวไปใส่ให้เขาให้เขาไม่ได้หามันวะแต่เขาออกมายิงบาดเขาเขายิง
โอ้
เขาจะยิงคนไว้หนึ่งวะ
ถือตาส่วนถือตาขา
เหลี่ยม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 
เอ็นขาดมาหาหมอไปเอ็นขาด นั่งอยู่สิ
เดี๋ยวเขาสะกิดเลย
เดียว เดี๋ยวปากแตกแล้ว เอ็นขาดใช่ไหม
เกมร้านไหน
เดี๋ยวใส่ยังกิโลแล้วแล้วกู ยังว่าท่านพ่อปีอยู่หรอ
โอ้มีการเหยียบมาท่านพ่อปี
โอ้ยคงปีก็เอาไปเย็บให้เขา
เออ ไม่ยังนั่นไม่ยังนั่น
ให้เขาลอยซ้ายไหม
พูดไหม ซี่มาว่าอวยอย่างนอกหรอ
ได้แชมป์ปี แฟนว่า วันออกภาษาดิ
เดี๋ยว
แลนน้ำท่านบาท
ลูกนี่มันใจเขาละลูกเขี้ยเลย
สภาพล้างตัวเองยิงได้ได้
ไม่ได้เปรียวสิบสองที่วะ
เอ้ไอ้คือ ไปจับอ่ะ เครื่องแรกไปจับ แต่ว่าไม่ว่าโดนหรอกวันเต็มที่ก็อยู่บางสิบห้าเนี่ยตอนนี้ มีอย่างไหน มันว่าโดนมันไหนนะ
เปื่อยได้ลูก
เติมมาอีก
แล้วเขาแล้ว
ไม่มีใครเติมแล้วสายก็เติมแล้ว
ไว้ครับ
โอ้ยมา
เอ๊ะ
โรนี้ตั้งไว้
เข้าอยู่บ่
ต้องเทสไงเด็กลุงสิเปอร์เซ็นต์ ลุงไม่ต้องออกมาจับเอาเลยลุง
เนี่ยว่า
นอกความใส่นี่นี่
นอกความนอกความ
นอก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 
โอ้โหมึงมึงแหละเป็นผู้ต้องสอนมึงเป็นประตูอาชีพมึงใส่มึงใส่กู
เจ้าเอ้ยเทสเลย
กูสอนเตะแบกแต่อย่างเดียวนะที่กูสอนมันเตะแบกอย่างเดียวที่กูจะสอนได้ มึงสิกูไปสอนให้ต้องพุ่งลงแบบนี้แล้วกูถ้ากูเห็นว่าเป็นมึงสอนได้
สอนเตะแบบคนโอ้ ยบางทีบางผลงานเขาผลงานเขา เดี๋ยวมันเตะดีขึ้นอยู่
ซ้ายขวา
เตะแห้งขโมยในบาดเลย
แม่
มันตั้งเตะจากโบบุญตกบุญแหม่ตกไอ้ตกใส่อัน หลังคากำแพงบุญกำแพงบ่ กำแพงสิบแหม่
โอ้
เออบุญแหม่
เดี๋ยวไล่ต่อไล่กับฟ้าเวียน
เดี๋ยวขอมารับปีนึง
แต่ว่ากันมันบ่ทันเดือด
กินเหล้า
ปีนึง
กินเหล้ากินเหล้า
ยังยังเออ เพิ่มอีกปีนึงจะไปเพิ่มจุด
เพิ่มอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจบเครื่องแรกวันนี้เครื่องแรกวันมา
เอาละว่าจะเสียงดังแค่
เดียมเดียมฉีกไปเดียม
บอกแล้วจะขาผ้าบอกโอ๊ยบอกแล้ว ลุงที่ต้องหาตัวคนลุงเนี่ย
เงินกว่ากลางเขายังไม่เดียว
ฮะ
เงินกว่ากลางเขายังไม่
เงินกลางเขายังสี่ห้าร้อยละ
น้ำกามาท่านเอเอาว่าเมื่อเช้าที่บ้านซื้อหอนนางแล้วหรอเมื่อก่อนนั่งน้ำกาสองร้อยยี่สิบบาท
เราไปตบกันมาแรกกันเบิด
เราไปซื้อน้ำกาในอาหาร
เออจะไปตบกันมาแรกกัน
เดี๋ยวเอ่ยซอยอีกหาร้อย
ที่บ้านเราลูกพี่
เพลงเนาะแรง
ที่ว่ากินที่วัดเด้อ
นี่แม่ให้แยกบาทเนาะปีมันเลยสองเสีย
แต่ผู้นำกรรมการบ้านก็ยังไปหอดยังขึ้นตีหนึ่งเนาะโอ้โห ยังเป็นมีงานฉลองอย่างมันกินอยู่บ้านเราเขียน
นี่ผมขาได้อยู่
โอ้ยไปเลยนี่หลบ
เกาเลยเกาเลยเริ่มเกาเลย
ปาได้ไว้ อ๋อ
ไม่หนุ่ยแล้วก็แห้งดีแต่ว่า
เตะสามหาแล้ว
แมนเตสามเป็นพระเอกไหมเตสามเลียนเลียนเลียนเนี่ย
เออเรียนผู้เดียวแล้ว
จนป่านโน่นวางวาถึงสามหา
เป็นพระเอกแต่ยิ่งกลางสนามเขาเรา
บ่ได้เบิ่งจักลูกลูกเขา
เดี๋ยวจังไปย้อนเบิ่งน้ำยูทูบ
มีไว้
ได้ไปอยู่
ไม่ได้อ่านวิดีโอไว้
ได้ไปอยู่แต่ว่าครบหรอกแต่ว่าก็มีอยู่ช็อตเด็ด
มาบักจน มาบักจน
ประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์ นักกีฬาฟุตบอลทีมขี้กานะคะ ตอนแรกนะคะท่านผู้ช่วยวัชรพลนะคะอัดฉีดนะคะถ้าชนะเนี่ยอัดฉีดหนึ่งพันบาทนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนยอดนะคะขออนุญาตเปลี่ยนยอด ตอนนี้นะคะถ้าเอาชนะทีมบ้านเปือยได้นะคะ ให้เป็นสอง
มันลุกน้องสาเจ้ามา
ปลาหมึกเน่าดอกที่ปลาเนี่ย
ใหญ่แน่นอนปะ เอ้ มันทางนี้เดี๋ยวมันเผาเลย
เอาหนีเด้อเพื่อนไปเอาหนีเด้อ แม่เล่นเลย
ได้กินย่ำมาได้กินย่ำมา น้ำกินอันนี้กิน กินอันนั้นดอง กินกินอะไร โอ้ แม่เลย
นักกีฬาทีมขี้กานะคะ ผู้ช่วยวัชรพลนะคะเพิ่มอัดฉีดเป็น สามพัน บาทนะคะ
มายิ่งไหนเขาถึงจะได้เลย กล้าเด้หัวใส่ตีนว่ะ เขาตะวัดขึ้น
ไปกินของเนี่ยไหนนอนไปนะ
โกโก้มานะ โกโก้มานะ
เอากินฟังพี่บ่ ไม่ได้ไปฟังกัน
ประชาสัมพันธ์
โก้อะไรโก้
พี่น้องประชาชนทุกหมู่บ้านนะคะที่เข้าร่วมรับชมการแข่งขันกีฬาณตอนนี้นะคะ หลังจากการแข่งขันคู่นี้เสร็จนะคะเราจะ มี ค่ะประตูไปอีกหนึ่งประตูนะคะเป็นสามประตูต่อศูนย์นะคะ
สามประตูต่อศูนย์
อ้อมอ้อม ลงไปลงไว้เป็นเบอร์สิบสาม
ลูกละค่ะลูกละห้าร้อยบาทตอนนี้พันห้า เอาอีกสักลูก
ถ่ายจะถ่ายจะเข้าหนึ่งแล้วเตรียมหมดแล้วถ่ายเข้าหนึ่งเตรียมหมดแล้ว จากสองสามที มันเท่ากับพาได้พอสิบนาที สวย
อ้าว
บานเอาเกี่ยวไหมบานเอาไหม ไปเอาเกี่ยวไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นน้ำเดินวัดไปเนี่ยเป็นน้ำเดินวัดไปเนี่ย
ค่ะสำหรับท่านดรล้วนอุดมพันธ์นะคะ ไม่ไม่ได้แค่เฉพาะที่บ้านเปลือยนะคะ ที่กาก็เช่นเดียวกันนะคะถ้ายิงเข้านะคะ ห้าร้อยบาทนะคะสำหรับทีมกาค่ะขอบคุณท่านดร เป็นอย่างสูงนะคะ
เกียรหาโลกเลย อ้อมอ้อมกินหาเบอร์หกหกไข่เด้อ
ทีมกาขอ
มาบอกย้อนละ
เฮ้ยไม่ได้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 
เกี่ยวง่ายๆนะมันกินเบิด มันสองขวด
ขวดหนึ่งหมดได้หรอ
มันไม่เข้าใจบอลระดับสูงอ่ะพวกนั้นจ่ายบอลไม่ได้
แม่นได้สั่นบ่โคตร
เพราะมันระดับอะคาเดมี่นะ โอ้มึงไม่เข้าใจ
ไอ้เหลือเปียว
มึงไม่เข้าใจระบบอะคาเดมี่กับสโมสร
นี่ค่ะแม่
อ๋อ
เอามาขายของบ่
โอ้ยย่างวัวยังหนากว้างอยู่เนี่ยห้ย ศูนย์อะไรเนี่ย โอ้สิบก็จะฝ่าเปลี่ยนหรอสิบห้าต้องเปลี่ยน เหลือสิบสี่
กรรมการบอกว่าบ่ปอเป็นดอกบอลตามไปบัตร โบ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  เล่นเสร็จแล้วไป
เด้อเต็มที่เด้อมาไม่เล่นกับบ้านผู้สาวก็ต้องเต็มที่เด้อ
ลงมวยได้บักโกแม่แต่ว่าก็ละมึงอ่ะ
โอ้ยคุยดินแล้ว
สวยเด้อเนี่ย
ไปไป
ค่ะเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่ะ ทีมเปลือยค่ะ เบอร์เจ็ดออกค่ะ สิบหกออกค่ะ ขออภัยสิบหกออกนะคะ สิบสามเข้าค่ะ หมายเลขสิบหกออกค่ะ เป็นสิบหกออกนะคะ
พักน้องพัก ยางวานไปวานมาวานไปวานมา
แม่นเลย ไปแล้วไปไปไปเลย ไปคุมไว้คุมไว้คุมไว้
เฝ้าเด้อเฝ้าเด้อ
ไปไปไปต่อต่อเตรียมตัวไปเลย ลงไปแล้ว ได้ได้ได้
แล้วล่องเลยแล้วล่องเลยแล้ว
ไปไปไปใจเย็น หนุ่มเตรียมตัวหนุ่มเตรียมตัวไปหนุ่มเตรียมตัวไป
ไปครับปาซาบา
เฮ้ยสอง ตายแล้วเอา ยังก็ย่องมาหันหน้ากว่า
บ่ต้องนอนแล้วลุกมาแล้วลุกมาแล้ว ลุกมาแล้ว
ไปไปไป
ตอนนี้นะคะ ประตูไปอีกนะคะสกอร์อยู่ที่ สี่ศูนย์ค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนตัวมาด้านนี้ก่อนนะคะไปหากีฬาใหญ่นะคะสำหรับการมอบรางวัลนะคะ ค่ะ เชิญเชิญค่ะเชิญทุกท่านเลยนะคะ
เฮ้
ก็ถือป้ายมาด้วยค่ะตั้งแถวเลยนะคะ
มาบ่ทัน
ตั้งแถวทั้งสิบเอ็ดหมู่บ้านนะคะเชิญนะคะ
เปือยใหญ่ได้แชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ด้วยสกอร์สี่ต่อหนึ่ง
เรานะคะในส่วนของเชิญถ้วยรางวัล
ดูรองแชมป์ ปีนี้ครับรองแชมป์รองแชมป์รองแชมป์ เอา อาชีพครับ รองแชมป์รองแชมป์บ้านขี้กาครับ
เชิญพนักงานเจ้าหน้าที่ของเราด้วยนะคะ
เยี่ยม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  เก่งทุกคนครับ รองแชมป์ปีสองห้าหกเจ็ดครับบ้านขี้กา
เรียงตามหมู่เลยนะ
ต่อไปจะเป็นพิธีการปิดการแข่งขันครับผม
ค่ะเราเราแยกแถวเราจะได้ให้ชัดเจนว่าอ่านี่แถวเป็นหมู่บ้านไหนนะคะ